คุณผู้ชมครับ ผมบอลรัชตานะครับผู้สื่อข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดตอนนี้เดินทางถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเทอร์มินอลแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยในพื้นที่เต็มไปด้วยหน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็มีการปิดถนนตลอดเส้นทาง มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของคนร้ายที่อยู่หลบอยู่ในเทอร์มินอลนะครับคุณผู้ชม เบื้องต้นเนี่ยรับแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ ตอนนี้ตอนนี้อยู่เขาอยู่ตรงไหนพี่ อยู่ข้างหน้าห้างใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับภาพที่เห็นสดๆอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นการปิดถนนของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจของจังหวัดนครราชสีมาขณะนี้ทีมข่าวช่องวันเดินทางถึงจุดนี้แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้เนื่องจากว่าเป็นที่โล่งนะครับ คุณผู้ชมอันตรายมากนะครับต้อง อยู่แนวที่กำบัง ตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตประมาณเท่าไหร่แล้วพี่ ยังไม่ทราบยังไม่ทราบยอดนะแต่หลายรายใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมถ้ามือสั่นนี่ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอดีผมไม่มีขาจับลงมานะครับ เนื่องจากว่าเรา รีบในการเข้าพื้นที่มาเกาะติดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในจุดที่ถือว่าใกล้เคียงห้างเทอร์มินอลมากที่สุดนะครับหลังจากการก่อเหตุแล้วทางคนร้ายเนี่ยพร้อมกับอาวุธปืนที่เป็นอาวุธสงครามนะครับ ได้หลบหนีเข้าไปในห้างเทอร์มินอล เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต หลายรายนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ผม อยู่ด้วยนะตอนนี้เนี่ยพยายามวิทยุ บอกกันว่าให้ อยู่ในหลังแนวกำบังหลังเสาหรือตามจุดที่ จะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ คุณผู้ชม ทางเจ้าหน้าที่ แต่ละคนนะฮะอยู่หลังแนวกันหมดนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธสงครามนะครับหลังจากการก่อเหตุก็ได้พยายามหลบหนีเข้าไปในห้างเทอร์มินอลของจังหวัดนครราชสีมานะครับ และหลังจากที่เข้าไปด้านในแล้วก็มีการไปยิงคนที่เดินอยู่ในห้างเสียชีวิตด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้รับรายงานว่าเสียชีวิตอยู่บริเวณด้านหน้าห้างนะครับ พี่สวัสดีครับ ครับพี่ คือตอนนี้ เราไม่ทราบนะครับว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในจุดไหนนะครับ จึงไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่เข้าไปได้ใกล้กว่านี้นิวระวังนิวระวังด้วยนะ ระวังด้วย ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาโทรบอกพี่เอกทีดิโทรบอกพี่เอกที
ตำรวจ
ฮะ
โทรศัพท์ไม่ได้เอามาว่ะ งั้นต้องวิ่งกลับไปเดี๋ยวกลับมา
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทีมข่าวอยู่หลังแนวของรถกู้ภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการปิดถนนโดยรอบของห้างเทอร์มินอลจังหวัดนครราชสีมา ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชน ที่อยู่บริเวณโดยรอบ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะครับให้อยู่ ห่างจากห้างเทอร์มินอลนะครับ เพราะว่าก็เห็นว่ามีประชาชนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาในเขตพื้นที่ตรงนี้ซึ่ง เป็นพื้นที่ที่อันตรายครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นบริเวณกว้างไม่มี barrier กั้นเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายที่อยู่ทางด้านในนะครับตอนนี้อยู่ในจุดไหน เบื้องต้นนะครับเรา ได้รับรายงานว่าคนร้ายเนี่ยเป็น ทหารนะฮะคุณผู้ชม อยู่ในห้างเทอร์มินอล พร้อมกับอาวุธปืนสงคราม กราดยิงผู้เสียชีวิตไปแล้วหลายรายนะครับ พี่ตอนนี้มีเสียงปืนหรือมีเสียงอะไรดังออกมาบ้างไหม ยังใช่ไหมครับ ยังเงียบอยู่แต่ว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคือมีเสียงปืนดังออกมาแล้วก็มีมีการจุดไฟเผานั่นนู่นนี่ในห้างใช่ไหมครับ ยิงถังแก๊สอะไรพวกนั้นอ่ะเนาะนะฮะคุณผู้ชมน่าจะเห็น
ตำรวจอยู่อะชิดกำแพงไปไม่เป็นไร
ใช่อ่ะ ตอนนี้มีรถพยาบาลจอด standby นะครับโดยรอบพื้นที่ของเมืองนครราชสีมาเลยนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบนะครับ ด้านในคุณผู้ชมเห็นเป็น เจ้าหน้าที่ อาวุธครบมือนะครับ มีการสวมใส่ชุดเกราะ ด้านในมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการปูพรมอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อที่จะปิดล้อม คนร้ายรายนี้เนื่องจากว่าอุกอาจมากนะครับ มีการนำเชือกปิดกั้นพื้นที่มาด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแนวของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่ง นอกจากตำรวจแล้วเนี่ยผมสังเกตเห็นเป็น เจ้าหน้าที่ทหารครับคุณผู้ชม อาวุธสงครามครบมือนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะการก่อเหตุเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมที่ผมได้รับรายงานนะครับก็คือคนร้ายเนี่ย มีการใช้อาวุธปืนสงคราม กราดยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต มีพลเรือนเสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีน้องนักเรียน ที่ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชม มูลเหตุและแรงจูงใจเนี่ย ยังไม่รายละเอียดในส่วนนี้นะครับ หลังจาก ในช่วงก่อเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม มีรายงานว่าคนร้ายเนี่ย ได้ขโมยรถของทาง ตำรวจ ในการหลบหนีนะฮะ แล้วก็เข้าไปในห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ พยายามใช้อาวุธปืนยิงเปิดทางภายในห้าง ถูกคนที่เดินห้างด้วยมีเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีการ จุดไฟเผาห้างเนี่ยนะครับ ยิงถังแก๊สต่างๆเสียงระเบิดดังออกมาเป็นระยะแต่ในขณะนี้ จุดที่ใกล้เคียงกับห้างเทอร์มินอลนะครับด้านหน้า ยังไม่มี เสียงปืนหรือเสียงใดๆดังขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ทุกนายมีการสวมใส่ชุดเกราะนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่มากที่สุด
เดินเลาะไปทางนี้ได้เพราะว่าห้างมาอยู่ตรงนี้
โอเค
ไปตรงนี้ไม่ได้
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้รายงานไปภาพสดๆที่เห็นอยู่ในขณะนี้นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วยังมีเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะครับซึ่ง ทั้งหมด มีการประกอบชุดสนามและอาวุธครบมือ ตอนนี้ ทีมข่าวช่องวันเข้ามาอยู่ในแนวของทาง เจ้าหน้าที่แล้วนะครับ